สวัสดีครับ แจ๋วบ่ Story in Japan ครับ ผมดีใจหลายๆนะครับ ที่ทุกคนกำลังเบิ่งคลิปผมอยู่ สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็สิไปสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นนะครับ จะนั่งรถไฟไปสอบอยู่ที่มหาวิทยาลัยโอซากานะครับ ไปนำกัน2คนครับ กับ roommate กำลังกินขนมปังอยู่ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศการเดินทางของผมให้ทุกคนได้เบิ่งกันนะครับどこ行く？どこ行く？
え？
どこへ行きますか？
うん、お家帰るよ。
え？
お家帰んねん。
うち帰る？
だってお家帰る。
かわいい。บ๊ายบาย <laughs> ครับตอนนี้ผมก็เข้ามาในรถไฟแล้วนะครับกำลังเดินทางไปสอบครับ บรรยากาศในรถไฟก็ นี่ครับก็สิแถวนี้ก็สิเป็น บ้านนอกนะครับ มีทุ่งไร่ทุ่งนานะครับบ้านเรือนของคนญี่ปุ่น บรรยากาศก็สิ น่าอยู่อยู่เด้อครับ ตอนนี้เราก็มาหมอฮอดหม้องเปลี่ยนสถานีรถไฟนะครับ ตอนนี้อยู่ในตัวเมืองโอซาก้าครับ คนเยอะมาก <laughs> ถึงโคโรนาที่ญี่ปุ่นจะระบาดหลายปานใดแต่ว่าคนก็ออกมาใช้ชีวิตปกติครับ แต่ว่าทุกคนก็ใส่ผ้าปิดจมูกกันทุกคน เขาจะไปสายห้างวาลายอยู่ทางไหนวะ
ข้างหวานเป็น JR หรือว่าเป็น ธรรมดาคัน JR ก็ข้ามฝั่ง
ดูป้ายดิ ห้างวาลายอยู่ทางไหนวะ
แป๊บนึง
ไปถามนายสถานีวะ
มันเป็น JR มันเดี๋ยวนะ
นี่รปภ.ตอนนี้ผมก็ เข้ามาในหม่องเปลี่ยนสถานีรถไฟนะครับเพื่อที่ไปสถานที่สอบครับ สถานการณ์อยู่ญี่ปุ่นตอนนี้นะครับอยู่โอซาก้าก็เรื่องโคโรนาตอนนี้ คนที่อยู่โอซาก้าก็ติดเชื้อโคโรนา บ่ต่ำกว่า300ครับติดกันมา5 มื้อแล้วครับ
หลาย
เมื่อวานนี้ติด499คนครับผมเบิ่งข่าว
2列に並んでお待ちください。
แต่ทุกคนก็
関西空港行きの
ชีวิตมันก็ต้องดำเนินการต่อไปนะครับเขาก็ต้อง ออกไปทำหน้าที่ครับแต่ว่าก็ ป้องกันโดยใส่แมสครับแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์พร้อมครับพกติดตัวมาตลอดครับ เพื่อจะบ่ให้ เป็นมาเดี๋ยวมันยุ่งครับ เฮ็ดให้บริษัทอย่างเขาเจ้าเดือดร้อนครับก็เลยต้องป้องกันอย่างเต็มที่ ตอนแรกว่าสิบ่ได้ไปสอบหรอกครับ ว่าเขาเจ้าสิยกเลิกแต่ว่าเขาเจ้าบ่ยกเลิก ผมได้ สมัครสอบแล้วก็เลยไปเสียดายเงินครับ ค่าสมัครสอบก็ 5,000 เยนครับประมาณ 1,500 บาทครับ มาครับ บัดดี้
Bound for Kansai Airport are indicated
บรรยากาศสถานี อยู่ในเมืองโอซาก้าก็สิเป็นประมาณนี้ครับ สายรถไฟโคตรหลายครับ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งครับเล็กๆน้อยๆ ก็สิเสียงดังจักหน่อยนะครับ
To board the train. This train is bound for Kansai Airport.
นี่พกความมั่นใจมาหลายปานใด
เต็มร้อยครับผม
เต็มร้อย
สบาย
ผ่านแน่นอน
ผ่านแน่นอนสบายแจ๋ว
อ่ะเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
เดี๋ยวดูกัน
เดี๋ยวรู้กัน ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ตื่นเต้นหยัง
รีบไปพ้อผู้สาวดิ <laughs> บ่ได้ตื่นเต้นย้อนสอบดิ
<laughs> สร้างว่าเด้อ
เอ้ย
สมกับเป็นวัยรุ่นนี่ดี
ขาโจ
การแต่งตัววัยรุ่นเมกา วัยรุ่นเมกา
เสียงเข้าเสียงเข้า
รองเท้าได้มาได้ไหนมาวะ เสียสีแดงแดงแป๊ดเลยวะ
พี่เด็ดเนี่ย
เจอกันมองสอบครับ
รถไฟเกิดอุบัติเหตุครับ
อุบิเหตุ โอเป็นดอกเขาค้าท้าทายรูป อีก1 ชั่วโมงนะครับก็สิฮอดเวลาสอบแล้วแต่ว่าหมู่เราก็ยังอยู่ในรถไฟอยู่เลย กำหนดเวลาก็สิไปฮอด พอดีเป๊ะกับเวลาที่เขาเจ้าเริ่มสอบนะครับ
งานเขาละกู
เอาใจใส่มาผมแน่นะครับผมสิทันบ่นี่
สบาย
สำหรับ การสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นเนาะครับก็สิ เป็นหยังเราคือมาสอบบัด เอาไปใช้หยัง
ไปซื้อหยังล่ะเนาะบัดนี้เนาะ
เอาไปใช้เกี่ยวกับการ สมัครงานนะครับ ถ้าเราได้ระดับที่สูงๆนะครับเงินเดือนเราก็ดีนะครับสำหรับ ไปเป็นล่ามเป็นหยังไปจั่งซั้นล่ะครับ
แจ๋ว
สำหรับภาษาญี่ปุ่นระดับภาษาญี่ปุ่นก็สิมี5ระดับนะครับระดับที่5นี่คือง่ายสุด แล้วก็สิมีระดับ4 3 2 1ระดับ1นี่คือยากที่สุดแล้วนะครับถ้าผู้ใด ได้ระดับที่1นี่ก็คือแบบ สุดยอดนะครับซุปเปอร์ไซยา ขั้นเทพ ถ้าเราไปสอบวันนี้เราไปสอบกัน ไปสอบระดับ2นะครับ
แจ๋ว
ระดับ2ก็ยากอยู่ครับสอบหลายเที่ยแล้วบ่ทันได้ผ่านอยู่ เป็นหยังคือบ่ผ่าน การอ่านหนังสือ ครับตอนนี้พวกผมก็ลงจากรถไฟแล้วนะครับกำลังสิย่างไปมหาลัยครับ การสอบในมื้อนี้ครับก็สิมีแต่คนต่างชาตินะครับก็สิมีเวียดนามมีไทยมีอินโด นะครับ มี ประเทศจีนมีหยังกันนะครับคนต่างชาติ จะมาสอบครับ แต่คนไทยนี่บ่ค่อยมีครับ มามื้อนี้น่าจะบ่เกิน10คน บ่เห็นเลยเวลา มาสอบทุกครั้งนี่คนไทยสิบ่ค่อยมีนะครับส่วนมากจะเป็นคนเวียดนาม เวียดนามมาทำงานญี่ปุ่นหลายหลายครับ คนที่มาสอบก็มีคนนั่นมาเฮ็ดงานอยู่ญี่ปุ่นแล้วก็คนที่มาเรียนอยู่ญี่ปุ่นนะครับเป็นนักศึกษาต่างชาตินะครับ เขาเจ้าก็พากันมาสอบวัดระดับ ภาษาญี่ปุ่น ตอนนี้ผมกำลังย่างไปมหาลัย อีกประมาณ10นาทีก็ เขาเจ้าก็ให้เข้าห้องสอบแล้วครับ ผมก็มาแบบฉิวเฉียด บ่มีเวลาบนบานศาลกล่าวเลยเนาะบ้านเฮา
เดี๋ยว นี่นะแก้ว
แจ๋วบ่
เดี๋ยว
มากับโชคบ่มื้อนี้
มาจบ
เฮาก็มีความรู้แหน่อยู่ล่ะ มีน้อยแต่มีนั่นเดี๋ยว ผมเข้าไปสอบครับเดี๋ยวผมจะ ออกมาบอกสู่ฟังครับว่าข้อสอบเป็นจั่งใด ยากบ่เป็นตาผ่านบ่ครับ สำหรับการสอบวัดภาษาของผมนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ส่วนทางหลังผมนะครับก็สิมีแต่คนต่างชาตินะครับที่มาสอบวัดระดับภาษากัน การสอบนะครับ ภาษาญี่ปุ่นนี่ก็สิมี2 part นะครับ part แรกจะเป็น part คันจิคำศัพท์ แล้วก็ไวยากรณ์แล้วก็สอบอ่านจับใจความครับ ส่วน part ที่2ก็จะเป็นสอบฟังครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยหวังว่า ครั้งต่อไปผมสิได้ไปสอบ N1 นะครับ ขั้นสูงสุด แอบหวังครับแอบหวัง ตอนนี้กำลังรอบาซังครับบาซังกับผมสอบคนละห้องครับ เดี๋ยวบาซังมาแล้วสิถามบาซังเบิ่งว่าบาซังเนี่ยสอบได้บ่ ตอนนี้บาซังมาแล้วครับ
สบายผ่าน
เจ้าได้บ่บัด
โอ้ยข้อยบ่ได้อ่านหนังสือเนาะ คันจีแล้วอากลากอยู่จักอิหยังเนาะ
คันจีอะไรบ่
หลาย
มารอบนี้คันจีได้อยู่
ถ้าอ่านก็ได้ดอก
เพราะคนคือหลายแต่ว่าข่อยว่า เจ้ามานี่เจ้าเห็นคนไทยคนบ่
บ่ เงียบกริบ
ก็ว่ามีแต่ข่อยกับเจ้าหรอกคนไทยนะ
คือยังไม่เห็น
ฮะ
มีแต่ N2 เลยบ่วะมานี่
เออเขาเจ้ามานี่จะสอบได้ N2 เขาเจ้าแบ่งมา
บ่
N2 มานี่เบิดแล้วมั้ง
เขาก็เหลียวเบิ่งเอ้า N2
มีแต่ห้อง N2 แล้วเบิดเลย บางคอก็สติหลุดได้สอบฟังอ่ะ สติหลุดข่อยบางข่อย
มันหลอกมันหลอก
ไปขอไม่แล้วข่อยยังน้ำอยู่ขอเขาเนี่ยเอาอ่ะ ก็เลยปล่อยไป ง่ายด้านมันได้ซี่ง่าย
เย็น
ได้อยู่ พอได้รุ่นอยู่หรอกปัด ถ้าฟังผล หวังว่าข้างหน้าเขาจะได้ไป N1 บ่เห็นคนไทยจักคนเลยมีแต่ข่อยกับเจ้าหรอกข่อยว่า ประมาณคนมาสอบประมาณ 2,000 คนอยู่หรอก ลังบึ้มๆออกมาต่างชาติ มีคนไทยประมาณ2 คนนี่แหละ
มอไซค์มาอีก
ผู้ใดบ่อยู่ไกลก็ขี่มาได้ เขาจะไปไหนต่อนี่
เอาฮะ
สิกลับหรือไปกินชาบูเดี๋ยวล้มไปกินบ่
ได้หมดเลย
ได้เบิดแล้ว มันจะคำเขาบอกว่าเขาไปกินชาบูอยู่ร้านนั้น แล้วจะกลับเลย งั้นเขากลับพากันกลับ
ใช่
ครับหมู่ผมก็พากันสอบเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยกำลังสิเดินทางกลับครับ บ่มีแฮงสิไปกินข้าวตอนแรกเว้ากันว่าสิไปกินชาบู แซ่บๆบ่มีอารมณ์สิไปกินเลยสอบแล้ว สำหรับผู้ใดที่เบิ่งคลิปผมจบแล้ว <laughs> สำหรับที่เบิ่งผู้ใดเบิ่งคลิปผมจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสำหรับการสอบของผมรอฟังผมนะครับ